สวัสดีครับพบผมครูเอกครับเป็นประจำทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์นะครับผม ก็วันนี้นะครับเป็นเลขกลุ่มที่ทางชั้นเรียนยังขอมาอยู่นะเป็นกลุ่มที่ต่อเนื่องมาจากคลิปที่แล้วนะครับ เนื่องจากว่าลูกศิษย์เขาอยากจะรู้ว่าไอ้ทำไมเลขเชิงนี้มันถึงมี จำหน่าย ในนี้เอาจริงๆนะครับพูดถึงเรื่องของ เลขที่มันอยู่ใน กระแสเบอร์ณปัจจุบันนี้นะครับกระแสเบอร์ณปัจจุบันนี้ สักครู่นะครับ รู้สึกกล้องมันจะไม่ตรง <laughs> ณปัจจุบันนี้ มันมีวิชาหรือว่ามีความรู้หลากหลายในการตีความตัวเลขเพราะฉะนั้นในมุมมองของตัวเลขเนี่ยแล้วแต่ว่าเจ้าไหนอาจารย์ไหนสำนักไหนเขาจะมองเพราะนั้นเราไม่ต้องไปกังวลว่าเอ๊ะมันจะมาได้ยังไงถ้าใครมาทางครูเอกนะ ครูเอกจะพยายามแกะให้ ว่าอ๋อเขามองแบบไหนมองอย่างไรดูดีไหมไม่ดูดียังไงแน่นอนว่าถ้าใครติดตามครูเอกจะทราบอยู่ว่ามันไม่มีเลขไหนณปัจจุบันนะไม่มีเลขไหนดีจนเวอร์แล้วก็ไม่มีเลขไหน ร้ายแรงจนแบบไม่สามารถใช้ได้มันได้หมดแหละแต่มันอยู่ที่ว่าจริตของผู้ใช้นะเป็นอย่างไรเหมาะสมไหมนะครับอ่ะลองมา <laughs> ฟังรีวิวเลขกลุ่มนี้กันนะครับเลขกลุ่มวันนี้ก็คือ2568นะครับ2568ครูเอกตั้งชื่อว่าพลังแฝงผลักดัน จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่ะก่อนอื่นเราพูดถึงที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้ก่อนนะครับประกอบไปด้วยเลขคู่3คู่นะครับที่เราคุ้นเคยกันดีก็คือมี2552อ่ะคู่นี้ ใครก็รู้ <laughs> นะครับ2552นะครับ5665โอ้ทีเด็ดเลยแล้วก็6886นะครับผมทั้ง3คู่เนี่ยนะครับเป็นคู่ที่มีการถกเถียงกันอยู่พอสมควร25นี่คีนารีอุปถัมภ์ถ้าใครอยากทราบว่าคู่มุมมองไหนก็พยายามฟังเลขคู่พวกนี้เยอะๆดูนะครับกลับไปชมกันได้เลขคู่รีวิวไปแล้วนะครับ แล้วก็565วันนี้เลขติดหิ้งนะครับ5665เลขดีที่สุดในบรรดาในกระแสตั้งแต่สมัยก่อนจนกระทั่งมาเลขคู่ลำดับพวกนี้อ่านตามตำแหน่งแล้วพวกนี้ก็56ก็ยังอยู่ใน top 3เลยนะ1ใน3อ่ะใครก็ต้องการนะครับแล้วสุดท้ายก็6886อันนี้เป็นหมวดผู้ดีเก่า ก็คือหมวดที่ คนจีนนะคนจีนชอบนะครับ ซึ่งมีการถกเถียงกันอยู่เหมือนกันว่า บางทีไอ้คนจีนเนี่ยจีนไหน <laughs> อีกนะก็นั่นแหละครับ <laughs> จีนไหนก็ดูอีกทีว่าประเทศจีนเขามีตั้งหลายเผ่าเนาะมีหลายเผ่าพันธุ์มีหลายวงเขาว่าประเทศมันใหญ่เนาะกว่าจะมาเป็นประเทศเดียวชื่อว่าจีนที่เรารู้จักเนี่ยมันก็มาจากหลายแหล่ง นะครับก็มีคนจีนส่วนหนึ่งแล้วกันที่มีความเชื่อในเรื่องเลขศาสตร์นี้นะครับอ่ะทั้ง3คู่คุยทำรีวิวแล้วสามารถกลับไปชมเลขคู่เพื่อเป็นการเสริมในกลุ่มนี้ได้นะครับหรือใครอยากจะไปดูเลขกลุ่ม3ตัวนะครับก็ประกอบไปด้วยเลขกลุ่ม256 652นะครับแล้วก็56886 865นะครับคุยทำมาแล้วหมดแล้วทั้งคู่ทั้ง2กลุ่มนะครับอ่ะโอเคเรามาดู เลขกลุ่มวันนี้ของเรานะครับ2568นะครับพลังแฝงผลักดัน แน่นอนว่าใช้คำว่าผลักดันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วผมก็จะมองที่เลขท้ายเป็นหลักก็ขอดู4ตัวท้ายก่อนนะครับ คนมีเลข8ท้ายครับพลังคุณเยอะมากพลังราหู นะครับเป็นเลขโดดเด่นที่สุดในเรื่องของพลัง ในการผลักดันเป็นคนที่ถ้าเกิดว่าสนใจหรือแม้กระทั่งแค่สนใจนะไม่ได้ชอบ ก็สามารถสร้างสรรค์สิ่งนั้นขึ้นมาจากตัวเขาเองคือมีแรงผลักเยอะ สมมุติว่าคุณไม่เคย กินไอติม ถ้าคุณจะกินคุณจะเดินไปซื้อเลยโดยที่คุณไม่เคยกินมาก่อน นึกภาพไหม เหมือนคุณอยากลองอะไรที่คุณไม่เคยเห็นนะคุณจะลองเลย คุณจะไม่ได้คิดมากว่าเอ้ยไม่เคยกินนะมันจะดีไหมไม่คุณไม่สนใจนี่คือแรงผลักของเลข8ซึ่งมันมีทั้งเด่นทั้งด้อยเพราะว่าบางที เรื่องนั้นน่ะมันอาจจะต้องแบบ หลายคนก็จะมองว่าระวังหน่อยนะเฮ้ยไอติมไม่เคยกินมันกินแล้วท้องเสียหรือเปล่าคุณรู้สึกแบบก็ต้องลองจะได้รู้ว่าเสียหรือเปล่า เนี่ยคนเลข8จะเป็นประมาณเนี้ย นึกออกใช่ไหมแล้วถ้าเกิดว่าถ้าใครเตือนได้ก็ถือว่าเก่งนะแต่ถ้าเตือนไม่ได้ก็ไม่ต้องแปลกใจครับคนเลข8ท้ายจะประมาณนี้แรงผลักเขาเยอะอยู่แล้วไม่ว่าเขาจะชอบหรือไม่ชอบก็ตาม แต่ก็ขอให้ได้ลองได้ลองทำถ้าเกิดมันได้แล้วเขากินแล้วเขารู้สึกว่าร่างกายมันตอบรับคือมันก็เหมือนกับแบบเขาฟินอ่ะ เอ้ยกินได้อร่อยว่าอะไรเงี้ยนึกออกใช่ไหมนี่คือผมพูดให้เรื่องเล็กเข้าใจแล้วก็ไปเปรียบเทียบกับเรื่องอื่นเอานะอย่างเช่นเรื่องการเงินการหาการที่เขาพูดกันนะนั่นแหละ ก็จะเป็นลักษณะอาการประมาณแบบฟินกับสิ่งที่ทำได้ง่ายนะครับก็เลยแบบโอ้ใจใหญ่ใจกล้าอยากทำนู่นนี่นั่นตลอดเวลา แล้วตำแหน่งต่อมาที่เด็ดอีกก็คือเป็นเลข6ก็คือนอกจากจะเป็นคนที่กล้า ลองกล้าทำนู่นนี่นั่นแล้วมีแรงผลักดันเยอะแล้วเนี่ย นะครับ เขาก็มองโลกในมุมที่แบบเขาก็มีแนวคิดแบบว่าสมมติเขาอยากทำก็ทำเลยสิ มันตอบโจทย์อะมันสบายใจอะ นึกออกใช่ไหมเขาเป็นคนที่ทำอะไรเตะเข้าประตูตัวเองตลอด ถ้าเป็นคนไม่ดีเนี่ย68นี่ถือว่าเห็นแก่ตัวอย่างยิ่งนะครับคือเขาอยากทำแล้วเขาก็ทำเลยเขาสบายตรงนั้นรู้สึกอย่างนั้น ไม่ดีนี่คือมันน่าหมั่นไส้นะแต่ถ้าเป็นคนดีก็คือเป็นคนที่กล้าสร้างสรรค์สิ่งที่ มันจะนำมาซึ่งโอกาสต่างๆผมว่าเป็นเลขที่สร้างโอกาสได้ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าเลขที่เปิดโอกาสเก่งๆเช่นพวกเลข3 8 3 9อะไรพวกนี้ เลขนี้ก็ถือว่าเป็นคนเปิดโอกาสและเปิดโอกาสที่กว้างมากๆนะครับ คือไม่ปิดกั้นอะไรเลยไม่เคยทำอะไรมาก่อนแต่ถ้าเกิดว่าทำแล้วมันแบบเฮ้ยสนุกสบายใจเขาจะทำเลยแล้วจินตนาการเขาเยอะด้วย เช่นอยากทำเรื่องนี้เขาจะไปต่อยอดเองว่าเอ้ยนี่นี่นี่ทำแบบนี้นี่ แบบนี้นี่เป็นสไตล์ตัวเอง คือพอมันมี68ท้ายปุ๊บแน่นอน ความที่เราจะไปเบรกเขาความที่เราจะไปแบบห้ามปรามโหทำได้ยากมาก ไม่ใช่หัวแข็งนะ คือรั้นอะ <laughs> บางคนบอกว่ารั้นกับความรู้สึกผมแบบ คำว่าหัวแข็งคือมันไม่ทำอ่ะ คือจะทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้แต่68เนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะทำแบบที่เขาต้องการคือมันไม่ใช่สิ่งที่เขาไม่เคยทำมาก่อนไม่ใช่สิ่งที่เขาเคยตัดสินใจทำมาก่อนแต่แค่เขาอยากทำอ่ะ โดยที่เขาไม่รู้แต่ถ้าเป็นไอหัวแข็งก็คือมันทำแบบนี้มาจนชินแล้วแบบใครจะให้มันเปลี่ยนแปลงมันไม่เปลี่ยนแต่นี่คือยอมเปลี่ยนเปลี่ยนได้เลยแล้วก็เปลี่ยนแบบปึ๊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 บไปเลยอ่ะแบบไม่ได้ถามว่า ได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ไปก่อนชอบก็อยากทำเห็นแล้วอยากทำประมาณเนี้ย คือมันรั้น <laughs> รั้นแบบไม่รู้ว่าเรื่องอะไรด้วย แต่แน่นอนไอ้ความว่ารั้นหรือไม่รู้เรื่องอะไรมันก็เหมือนเป็นแรงผลักว่าไอ้เนี่ยมันเป็นคนชอบสร้างโอกาส โอกาสไหนมามันคว้าหมดอ่ะ เพราะนั้นมันเป็นคนที่แบบไม่เลือกงานไม่ยากจนประมาณนั้น ถ้าเป็นทางดีถ้าพูดในเชิงบวกก็ประมาณนั้นไม่เลือกงานไม่ยากจนไม่ปิดกั้นโอกาสเราเองสักอย่าง นะครับนี่คือพลังที่เขามี แต่ลำดับต่อมานะครับคือการถ่ายทอด การถ่ายทอดคือเลข5เราเห็นเขาทำแบบคิดนี่ทำอะไรเหมือนไม่แบบเหมือนแบบมันทำอะไรทันทีทันใดเนาะ แต่ว่า เวลาที่เขาตัดสินใจแล้วจะทำสิ่งเนี้ยทั้งที่ไม่รู้มาก่อน เขาจะค่อยๆทำมันนะเหมือนคนที่แบบอย่างที่ผมบอกไม่เคยกินไอติม แต่เขาจะค่อยๆพอได้จานไอติมมาเขาจะบอกมันเป็นอย่างนี้นะมันเป็นอย่างนี้นะโอเคโอเค ต้องทำอย่างนี้อย่างนี้ นึกออกใช่ไหมมันจะมีลำดับขั้นตอนของเขาขึ้นมาว่า ไม่เคยทำหรอกแต่ต้องลองเว้ยแล้วต้องค่อยๆดูที่ว่ามันจะเป็นยังไงทำยังไงทำอย่างไรกับสิ่งนั้นๆซึ่งผมว่ามันเจ๋งนะ คือมันเหมือนนอกจากจะเปิดโอกาสแล้วมันก็ไม่ได้รีบที่จะแบบไปทำให้มันแบบ เฮ้ยปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปังให้มันแบบทะลุฟ้า เขาจะเป็นคนค่อยๆทำแล้วหนักข้อไปคือพื้นฐานก็เป็นเลข2โดยพื้นฐานในการทำงานก็เป็นเลข2นะครับพอทำเป็นเลข2เนี่ย มันยิ่ง เหมือนกับแบบว่า เอ้ยไอ้นี่มันนั่งทำในสิ่งที่มันแค่อยากทำแต่มันไม่เคยนั่นมาก่อนแต่ทำไมมันทำได้ดีวะแต่ทำไมมันทำมันถึงประณีตตั้งใจทำ นี่คือปกติวิสัยของคนที่ เขาจะบอกว่าอะไรเหมือนคนปกติที่แบบอยากทำสิ่งนั้นเลย อยากทำสิ่งนั้นเลยหรือมีความต้องการอยากทำสิ่งหมายถึงว่า inner เขาเป็นแบบนั้นอ่ะอย่างเช่นบางคนเป็นศิลปินเนาะเป็นศิลปินเป็นนักแสดงมาแต่เกิดอ่ะชอบการแสดงก็จะทำสิ่งนั้นแต่อันเนี้ยไม่ได้เป็นศิลปินมาแต่เกิดไม่รู้ว่าการแสดงเป็นยังไง แต่ดันสนใจอยากจะแสดง นึกภาพออกใช่ไหมครับดันสนใจอยากแสดงแล้วก็เอ้ย ทำด้วยดิอยากแสดงหนังอะ อยากแสดงละครกับเพื่อนๆน่ะครูก็เรียกมาสมมติเป็นนักเรียนนะ อีกคนนึงแบบชอบแสดงออกแต่แรกแล้วครูก็เลือกแล้วว่าเขาแสดงออกด้วยความเป็นตัวเขาเองแต่นี่คือ ไม่เคยแสดงแล้วไม่รู้ว่าต้องแสดงยังไงแต่อยากจะร่วมสนุกเห็นเพื่อนทำแล้วสนุกอยากทำด้วยอยากแสดงด้วย ครูก็ให้ไปแสดงไปซ้อมด้วยกัน เขาก็ตั้งใจทำเหมือนไอ้คนที่มันมีพรสวรรค์นั่นแหละ นึกภาพออกใช่ไหมครับ เนี่ยผมถึงบอกว่าเป็นพลังแฝงที่แบบว่าเอ้ยไม่เคยทำแต่ก็ทำแล้วก็ตั้งใจด้วยแล้วก็แบบค่อยๆทำค่อยๆทำ ผมถึงบอกว่ากลุ่มเนี้ย มันเลยกลายเป็นกลุ่มของใช้พลังแฝงในการผลักดันในสิ่งทำต่างๆข้อดีคือนั่นแหละผลงานออกมาผมว่ามันทำได้ดีนะ มีขั้นมีตอนมีลำดับนะ แล้วก็มีพลังแฝงด้วยในแง่งานมันไปได้เรื่อยๆแต่ข้อด้อยนะ มันก็อยู่ที่ว่า มันจะเอาทุกอย่างที่สนใจอยู่ตลอดเวลา ถ้าคุณระงับความต้องการความอยากโดยที่มีราหูแล้วก็มี ดาวศุกร์ นะครับไม่ใช่ดาวศุกร์ดิ ดาวศุกร์แล้วนะครับ มาเป็นฐานอย่างเงี้ย ดาวแห่งกามอารมณ์อย่างเงี้ย ดาวของความต้องการอย่างเงี้ยอยู่ข้างหลังอ่ะ ถ้าคุณคุมได้โอเคนะผมว่ามันเป็นสิ่งที่มันเหมือนเราแบบ เรียนรู้อยากจะเรียนรู้ ทั้งที่บางทีก็ไม่ควรเรียนก็ได้แต่อยากไง <laughs> มันสนุกอยากทำอะไรเงี้ยอยู่ดีก็คือเป็นคนที่จะถามว่า alert มันก็นิดนึง แต่มันคือมันก็ alert นั่นแหละแต่แบบไม่ใช่ alert แบบกระโตกกระตากอะ เนี่ยถ้าเราคบคนแบบนี้รู้สึกนั่นไงมันเอาละมันเอาละมันจะหันมาสนใจสิ่งที่เรากำลังทำอยู่หรือว่ามันหันมาสนใจทุกอย่างเนี่ยเราจะรู้เลยไอ้นี่มันจะค่อยๆทำทำจนชำนาญ มันเป็นพลังแฝงที่ผมมองรู้สึกว่าเอ้ย มันเจ๋งว่ะ นะครับอันนี้คือภาพรวมของแนวคิดของคนเลขนี้นะมันต้องมีทั้งเรื่องระวังและไม่ระวัง นะครับอ่ะนี่คือด้านหลังจะสังเกตนะครับใครที่ติดตามครูเอกจะไม่ พออธิบายตำแหน่งครูเอกจะไม่เอาคำทำนายเรื่องอื่นมาใส่เลย เพราะมันอ่านตามตำแหน่งไงมันไม่ได้อ่านแบบ เลขคู่อะถ้าเลขคู่ถามว่าเกิดมาก็เกิดมันก็มันเป็นแบบปลายเหตุแล้วไงแต่ถ้าเป็นเลขตามตำแหน่งก็คือมันอ่านรีวิวตามตำแหน่งว่าจะส่งผลไปเนี่ยก็คือ25ก็มีบ้าง56ก็มีบ้างทำดับขั้นตอนใช่ไหม68ก็มีบ้างไอ้ความอยากความต้องการ25ก็พิถีพิถันอะไรเงี้ย แต่คืออธิบายให้มันต่อเนื่องกันเงี้ย นึกภาพออกใช่ไหมครับผมจะไม่ดึงมาหมดนะ ทำแบบนี้แล้วนาดีจะอุปถัมภ์25ทำ56ก็จะเป็นคนแบบว่าวาสนาดีไม่เกี่ยวโอ้มันจะตัดออกแล้วมันเป็นปลายเหตุ จะอธิบายให้ฟังว่าเส้นทางของเลขกลุ่มนี้เป็นยังไงนะครับอ่ะนี่คือด้านหลัง นะครับส่วนด้านหน้า ด้านหน้าเนี่ย เห็นทีแรกเป็นคนวางตัวดี บุคลิกนี่ นิ่งเงียบ เรียบร้อย แต่เอาจริงๆไม่นะ พอดีว่าเลขกลุ่มนี้มาผมนึกถึงดาราท่านหนึ่ง ซึ่งตอนนี้นางกำลังเป็นที่สนใจ256เปิดหน้ามาผมว่า นุ่มละมุน ลงตัวหวานพอดี หน้าตาถ้าผู้ชายก็จะแบบสุขุมเรียบร้อยเห็นปุ๊บโอ้เรียบร้อย หน้าตาเหมือนไม่มีอะไรเหมือนสองคนเนี่ยผมว่าเหมือนกันมีความคล้ายกันลักษณะการกระแสน้องอย่าง ถ้าเป็นฝ่ายชายนะ256ผมเปรียบกับมาริโอ หน้านิ่งมาเลยส่วนชายหญิงผมเปรียบกับคุณเจี๊ยบพิจิตตาแต่ลักษณะของเขาอ่ะเขาจะเป็นคน เอกลักษณ์เขามันจะเป็นดูโกโก้มันจะเป็นดูแบบ alert นิดๆอ่ะ เหมือนไม่ใช่นะอย่างคุณเจี๊ยบเนี่ยเราจะเห็นแบบเขานิ่งนะแต่จริงๆเขามีความคิดที่มันดูแหวกและดูน่ารักในทีนี่คือความเป็นเลข8มีความ entertain แบบเราคาดไม่ถึง มันเป็นการแสดงออกที่แบบก็ inner เขาเป็นแบบนั้นเป็นคนสนุกเป็นคนตลกเป็นคนแบบ สนุกสนานนะอันนี้คือมุมมองผมนะ เลข8มันเป็นเลข entertain คนอยู่แล้วแล้วเขามีเอกลักษณ์เป็นแบบนั้นแต่บุคลิกภายนอกมันดูแบบโอ้โหสวย ปิ๊งหล่อเนียบอะไรพวกเนี้ย ประมาณนั้นนะ นึกออกใช่ไหมถ้าคุณชอบนะผมก็ชอบนะสไตล์แบบนี้ผมว่าด้านหน้ามันโอเคกว่าข้างหลังอีกแล้วในความรู้สึกผมนะนี่คือ2568ด้านหน้านะครับ อ่ะลองพิจารณากันดูว่าชอบไม่ชอบนะครับอ่ะเรื่องต่อมาพอพูดถึงบุคลิกแล้วขอต่อไปเรื่องของความรักแล้วกัน คือ เหมือนข้างนอกอาจจะดูแบบเงียบๆนะแต่ภายในโอ้ย เยอะเหมือนกันนู่นนี่นั่นมานู่นนี่นั่นอะไรพวกนี้คือข้อดีคือมันก็เป็นสิ่งที่ดึงดูดบางคนที่แบบต้องการความหลากหลายในความรักอย่างเช่นเธอไม่ต้องกระตกกระตากมากนะเธอแบบนู่นนี่แบบไม่ต้องแสดงออกเยอะคือถ้าเมื่อไหร่เขาแสดงออกมันจะมีอาการที่แบบโอ้ สนุกดีเป็นคนที่น่าค้นหาเป็นคนที่ เหมือนแบบมีความสุขกับสิ่งที่ทำตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย แต่ภายนอกดูเงียบๆไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจา แบบเนี้ยแล้วแต่คนชอบผมว่าก็เป็นเสน่ห์แบบนึงนะ ก็โอเคดีนะครับแต่ว่าแน่นอนพอมี68เนี่ยมันมีแรงดึงดูดนะอันนี้ต้องให้ระวังเรื่องของพอยิ่งเป็น2568เนี่ยอย่างเดี๋ยวผมยกตัวอย่างอย่างคุณเจี๊ยบอย่างเงี้ยคุณเจี๊ยบพิจิตตาเนาะคุณมาริโอเงี้ย มัน ใครๆก็ชอบอารมณ์แบบเนี้ยนึกออกใช่ไหมใครๆก็อยากเข้าใกล้ แต่มันก็แล้วแต่เรื่องของความรักนะแต่ความชอบสไตล์ใครสไตล์มันนะก็ลองพิจารณากันดูครับแต่ก็ให้ระวังพอมีคนชอบเยอะๆเนี่ยมี68เนี่ยแรงดูดมันเยอะ ต้องระวังก็ต้องอยู่ในศีลในธรรมแหละ ดีจะดีมากนะครับสำหรับ68อ่ะคราวนี้นะครับเลขลำดับต่อมานะ เรื่องลำดับต่อมาเป็น ไม่ใช่ลำดับต่อมาเรื่องต่อมาเป็นเรื่องของการเงิน ผมมองว่าหาเก่งหาเป็นลำดับขั้นตอนเต็ม10ผมให้10หาเงินเก่งมากครับเต็ม10ผมให้10เลยนะ เรื่องการหานะครับแต่ต้องระวังเรื่องของการใช้จ่ายครับเพราะว่าเป็นคนที่ เห็นและชอบและซื้อ บางทีเห็นแบบไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สักพักใช้แบบเต็มที่ นึกออกใช่ไหม เยอะอะ <laughs> ใช้เยอะด้วยเพราะฉะนั้นพิจารณาการใช้จ่ายให้ดีครับสำหรับเลขกลุ่มนี้นะครับหามาเยอะมันก็จะมีเหตุต้องออกต้องมีลำดับขั้นตอนในการออกอยู่แล้วเพราะเรามองว่า เหมือนเราเห็นปุ๊บเราไม่ได้ชอบอยากจะได้หรอก เฮ้ยเขาซื้อกันน่ะ ถามหันมาถาม คนรอบข้างเราซื้อกันน่ะซื้อไหม มันคือตั้งแต่สังเกตว่าจะซื้อแน่ๆ เพราะนั้นการจัดการการเงินต้องทำให้ดีครับถ้าทำให้ดีแล้วแน่นอนเรื่องหาคุณหามาใช้ได้อยู่แล้วคุณเก่งอยู่แล้ว ถ้าลำดับได้ก็โอเคนะครับอ่ะนี่หนึ่งนะครับ นี่คือ เรื่องการเงินนะครับ ก็ลองพิจารณากันดูว่าเลขกลุ่มนี้จะตอบโจทย์ที่ถามเข้ามาหรือเปล่านะครับผมนำไปประกอบการตัดสินใจดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube ครูเอกนะครับแล้วพบกันในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ